สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมใหม่เลยนะครับสำหรับสายเล่นเกมแล้วอยากจะมีรายได้นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเนี่ยถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมแล้วทำเงินเข้า Truemoney Wallet ด้วยเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับเป็นแอปใหม่เนาะเดี๋ยวจะสอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการเล่นต้องเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินเข้า Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับก็เป็นแอปใหม่นะครับที่อยากจะมารีวิวการสมัครการใช้งานแล้วก็การแนะนำในส่วนของวิธีการเล่นเกมเล่นอย่างไรให้ได้รับเงินเข้า Wallet ด้วยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้า Truemoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใน Google Play Store ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยดูในคลิปด้านซ้ายมือจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถพิมพ์ชื่อค้นหาตามได้เลยส่วนใครที่ขี้เกียจค้นหาเองก็จะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ตรงคอมเมนต์เนาะสามารถกดติดตั้งได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับชื่อแอปแล้วก็รูปแอปเนี่ยจะเป็นตัว E สีดำนะครับเป็นตัว E เล็กเนาะนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถค้นหาตามชื่อนี้ได้ลิงก์ปักหมุดนะครับสามารถกดติดตั้งได้เลยวิธีการสมัครเข้ามาดูรายละเอียดในแอปก่อนนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างเลยนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะใช้งานไม่ยากแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาทำการสมัครนะครับโดยการกดมาที่เมนูฉันนะครับตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่ายินดีต้อนรับสู่แอปนะครับเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับการเข้าสู่ระบบด้วย Google เนี่ยก็คือการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนั่นเองนะครับเมื่อเรากดล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติ๊กถูกก่อนการล็อกอินด้วยนะพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราจะได้รับเงินค่าตอบแทนนะครับอยู่ที่ ห้า บาทนะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็ให้เรามากดตรงนี้ได้เลยนะครับเมนูของฉันนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของชื่อบัญชีโปรไฟล์ของเราที่เราใช้สมัครนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดเมนูต่างๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของภาษานะครับถ้าของใครยังเป็นภาษาอังกฤษก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตรงนี้ได้นะครับตรงรูปโลกเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการผูกโค้ดเชิญนะครับอันแรกเลยกดเข้าไปนะครับการผูกโค้ดนะครับหรือว่าการใส่รหัสการเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับเหรียญทองเพิ่มเติมนะการกรอกตรงนี้นะครับคุณจะกรอกของใครก็ได้หรือว่าไม่กรอกก็ได้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับคะแนนเพิ่มจากการสมัครครั้งแรกเนี่ยผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะสามารถกรอกโค้ดเพิ่มเติมในการรับคะแนนได้นะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูแรกนะครับสำหรับข้อเสนอการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นแต่ละหัวข้อให้นะครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็การถอนเงินทำอย่างไรนะครับการทำเงินนะครับจะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับข้อเสนอ สำหรับข้อเสนอตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนเรียงลงมานะตรงนี้เป็นยอดคะแนนของเรานะครับที่จะเท่ากับเป็นเงินบาทให้เราดูนะว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับจะเป็นในส่วนของการกดถอนเงินนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปที่กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล่องนะครับที่เป็นกล่องสมบัติตรงนี้เนาะในการกดเช็คอินในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานถ้าเราเล่นแอปนี้ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามากดเช็คอินในการรับคะแนนเหรียญทองถ้าเช็คอินครบเจ็ดวันจะได้รับตั๋วเงินตรงนี้สามสิบบาทนะครับอันนี้คือการทำนะนะครับเราเข้ามาแล้วเราก็กดเช็คอินได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นกล่องที่อยู่ด้านล่างขวามือนะครับเราสามารถกดรับกล่องได้นะครับแต่ว่ากล่องเนี่ยจะต้องทำการดูวิดีโอโฆษณาเนาะถึงจะได้รับนะครับแล้วก็กดรับได้เลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการดูวิดีโอโฆษณานะครับในการเปิดกล่องนะต่อไปนะครับในส่วนของการทำรายได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีการทำแบบสำรวจนะครับในการรับรายได้นะตรงนี้เนี่ยก็กดเข้าไปทำได้สำหรับสายแบบสำรวจนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาทำตรงนี้ในการรับคะแนนได้นะครับซึ่งการตอบแบบสอบถามเนี่ยก็เป็นคำถามทั่วไปเนาะเราก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับอ่ะแล้วก็อ่านหัวข้อนิดนึงนะครับแล้วก็กดตอบได้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับว่าทำอย่างไรนะครับแล้วก็ตอบได้เลยนะนะครับกดตอบไปเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับได้รับมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนกดตกลงไปนะหรือว่าเราจะดูวิดีโอโฆษณาเพิ่มเติมก็ได้ในการทำนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ในการทดลองเล่นแอปต่างๆเราก็สามารถทำได้นะซึ่งภารกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับบางอันเนี่ยเป็นการดาวน์โหลดแล้วก็เข้าเล่นทำภารกิจบางอันเป็นการลงทะเบียนในส่วนของตัวแอปเนาะแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับวิธีการดูในส่วนของภารกิจว่ามันคืออะไรทำอย่างไรกดเข้ามาดูแบบนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับในส่วนของแอปใหม่นะครับขั้นตอนทั้งหมดนะครับหนึ่งคือติดตั้งแอปนะครับสองทำการลงทะเบียนบัญชีนะครับก็คือดาวน์โหลดแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับให้เสร็จสิ้นนะครับจากนั้นกลับไปยังหน้าปัจจุบันแล้วก็คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อจะดำเนินการข้อเสนอต่อไปนะครับการดำเนินการสำเร็จนะครับตรวจสอบสถานะบัญชีผ่านแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะตามภารกิจเลยนะครับส่วนการทำเงินต่างๆนะครับก็มาดูเกมเพิ่มเติมนะครับว่าเกมที่เราเล่นเกมที่เราทำเนี่ยเราชอบประมาณไหนมันก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกเล่นเนาะเกมนี้นะครับเป็นเกมหมุนวงแหวนนะครับเกมหมุนวงแหวนเนี่ยก็คือจะมีขั้นตอนทั้งหมดนะครับตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับห้าสิบเราก็จะได้รับคะแนนรวม หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญทองก็ทำการหมุนวงแหวนตรงนี้ได้เล่นเกมง่ายๆนะครับแล้วก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเนาะผมว่าแอปนี้น่าจะไม่ยากในการถอนเงินนะครับลองเข้ามาเล่นดูอันนี้ก็คือเกมที่ผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะในส่วนของ Xword นะครับอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับติดตั้งแล้วก็เล่น สองถึงสาม นาทีนะครับกดลองเริ่มดูนะอันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับเคยติดตั้งไปแล้วนะถ้าติดตั้งไปแล้วเนี่ยน่าจะไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือการดาวน์โหลดเกมต่อไปเมนูที่สองสำหรับข้อเสนอนะครับข้อเสนอเนี่ยก็จะมีภารกิจที่เราเล่นค้างไว้นะครับอย่างเช่นเกมผลไม้แตงโมนะครับอันนี้เนี่ยที่ผมเล่นตอนเปิดคลิปเนาะถ้าเราเล่นจบเนี่ยมันจะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดเลยนะครับก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับคะแนนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับนะครับก็คือจะต้องเล่นเป็นเวลา สองพัน นาทีนะครับถือว่าใช้เวลาพอสมควรในการเล่นนะก็เล่นเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆได้นะครับต่อไปรางวัลในส่วนของเมนูที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับในการรับคะแนนตรงนี้เราก็สามารถทำได้ทุกวันแล้วก็มากดรับคะแนนได้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันเขียนคำว่าแนะนำเพื่อนมาได้ สามหมื่น เหรียญทองเนาะก็สามารถกดตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนต่อได้ในการแบ่งปันโค้ดแบ่งปันลิงก์ในการเชิญเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดไว้ให้ด้านล่างนะครับส่วนกระเป๋าสตางค์ในเมนูที่สี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินสำหรับการถอนเงินเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่สิบบาทสิบ บาทที่หนึ่งนะครับจะต้องทำงานให้สำเร็จห้างานถึงจะทำการถอนได้ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญทองเนาะและก็ภารกิจที่สองนะครับสำหรับสิบ บาทแนะนำเพื่อนสองคนถอนได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญทองแล้วก็สามสิบ ห้าสิบ ถอนได้เลยไม่มีเงื่อนไขนะครับ สามหมื่น แล้วก็ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมถอนได้สูงสุดที่ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับวิธีการถอนเดี๋ยวจะมาถอนในคลิปถัดไปนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการใช้งานของแอปนี้ไม่น่าจะยากในการถอนเงินนะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ